ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า ถ้าตึกที่เราเห็นอยู่ทุกวัน มันไม่ได้ตรงเป๊ะอย่างที่เราคุ้นเคยล่ะ ถ้ามันบิดเบี้ยวเอ็นเอียงจนดูเหมือนจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ แต่ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Liger Storytelling ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวสุดประหลาดและน่าสนใจบนโลกใบนี้ครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความแปลกประหลาดที่ท้าทายสายตาและหลักฟิสิกส์กับเรื่องราวของอาคารที่ออกแบบมาให้บิดเบี้ยว อย่างน่าเหลือเชื่อ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวจากนี้ไปจะทำให้คุณมองตึกสูงแบบเดิมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่กรุงปราก สาธารณรัฐเช็กครับ ที่นั่นมีตึกตึกหนึ่งที่หลายคนเรียกว่า Dancing House หรือตึกเต้นระบำครับ แค่ฟังชื่อก็แปลกแล้วใช่ไหมครับ ตึกนี้ประกอบด้วยสองส่วนที่ดูเหมือนคนกำลังเต้นรำกันอยู่ ส่วนหนึ่งเป็นกระจกโค้งดูพลิ้วไหวเหมือนผู้หญิง อีกส่วนหนึ่งเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงเหมือนผู้ชาย สองส่วนนี้โอบกอดกันและกัน สร้างสรรค์ท่าเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน มันท้าทายความคิดที่ว่าตึกต้องตรงและแข็งกระด้างอย่างสิ้นเชิง สถาปนิกอย่างวลาโดมิลูนิกและแฟรงก์เกรีต้องการสร้างสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยจากการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ที่กดทับมานาน พวกเขาใช้ศิลปะมาเยียวยาจิตใจผู้คน บอกเลยว่าตึกนี้ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังซ่อนเรื่องราวของอิสรภาพเอาไว้ด้วย แต่ถ้าจะพูดถึงความบิดเบี้ยวที่ท้าทายความสมดุลที่สุด เราต้องไปที่อาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ ที่นั่นมี Capital Gate ตึกที่ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นที่เอียงที่สุดในโลก จาก Guinness World Records ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ตึกนี้เอียงทำมุมถึง สิบแปด องศา มากกว่าหอเอนปิซ่าถึง สี่ เท่า ฟังไม่ผิดครับ สี่ เท่า มันถูกสร้างขึ้นมาให้เอียงตั้งแต่แรกเลย วิศวกรต้องใช้เทคนิคและเทคโนโลยีขั้นสูงมากมาย ตั้งแต่การสร้างฐานรากที่ลึกถึง ยี่สิบ เมตร ไปจนถึงโครงสร้างเหล็กที่ซับซ้อน ทุกอย่างถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำ เพื่อให้ตึกที่ดูเหมือนจะล้มได้ทุกเมื่อนี้ ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง นี่คือบทพิสูจน์ว่า มนุษย์สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของธรรมชาติได้ ถ้ามีความตั้งใจมากพอ และแน่นอนครับ ถ้าพูดถึงสถาปัตยกรรมแปลกๆ จะไม่พูดถึงดูไบไม่ได้เลย ที่นั่นมีคายานทาวเวอร์ ตึกที่หมุนตัวไป เก้าสิบ องศา ใช่ครับ เก้าสิบ องศา ตึกนี้ไม่มีเสาแกนกลาง แต่ทุกชั้นจะหมุนรอบแกนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ฐานจนถึงยอด จนกระทั่งปลายยอดของตึก บิดไป เก้าสิบ องศาจากฐาน ลองนึกภาพตึกสูงเสียดฟ้าที่เหมือนถูกบิดเป็นเกลียว แค่คิดก็ทึ่งแล้วใช่ไหมครับคายันทาวเวอร์ไม่ได้เป็นแค่ตึกที่สวยงาม แต่มันยังสะท้อนถึงการเติบโตที่ไม่หยุดนิ่งของดูไบ การเปลี่ยนแปลง การปรับตัว การก้าวไปข้างหน้า มันเป็นสัญลักษณ์ของการบิดเบี้ยวเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แต่เบื้องหลังความประหลาดเหล่านี้มีคำถามสำคัญซ่อนอยู่ครับ ทำไมสถาปนิกถึงเลือกออกแบบอะไรที่ดูผิดรูปผิดร่างแบบนี้ จริงๆ แล้วมันคือการต่อสู้กับความเชื่อที่ว่า สิ่งที่สวยงามจะต้องสมมาตร สมดุลและตรงไปตรงมา พวกเขากำลังบอกเราว่า ความสมบูรณ์แบบไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว ความไม่สมบูรณ์แบบ ที่เราเห็นนี้คือการแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด การยอมรับความแตกต่าง และการมองโลกในมุมมองใหม่ ๆ มันคือการท้าทายให้เราก้าวออกจากกรอบความคิดเดิมๆ ตึกบิดเบี้ยวเหล่านี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิวทิวทัศน์ แต่ยังเปลี่ยนความคิดของผู้คนด้วยครับ ลองคิดดูนะครับ เมื่อเราเห็นอะไรที่มันผิดปกติ สมองเราจะเริ่มทำงาน เกิดคำถาม เกิดความอยากรู้ เราจะเริ่มสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันสร้างยังไง ทำไมไม่ล้ม คำถามเหล่านี้แหละครับ ที่จุดประกายให้เกิดการเรียนรู้ การค้นหา และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ตึกเหล่านี้คือแหล่งรวมแรงบันดาลใจที่บอกเราว่า อย่ากลัวที่จะแตกต่าง อย่ากลัวที่จะสร้างสรรค์ เพราะความแปลกประหลาดนี่แหละ ที่ทำให้โลกนี้มีสีสัน จากตึกที่ดูเหมือนจะล้ม มาสู่ตึกที่ดูราวกับดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานอย่าง Lotus Temple ในอินเดียครับ แม้ว่าตึกนี้จะไม่ได้บิดเบี้ยวในเชิงโครงสร้าง แต่การออกแบบที่เป็นรูปทรงกลีบดอกบัวที่กำลังบาน ก็ถือเป็นการท้าทายกรอบความคิดของอาคารศาสนสถานแบบดั้งเดิม มันเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความงดงาม และการยอมรับความแตกต่างทางศาสนา เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า สถาปัตยกรรมสามารถเป็นมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นเครื่องมือในการสื่อสารความหมายอันลึกซึ้ง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับจิตใจผู้คน และเรื่องราวที่แปลกที่สุดอาจไม่ใช่เรื่องของตึกที่บิดเบี้ยวทางกายภาพ แต่อาจเป็นเรื่องของตึกที่บิดเบี้ยวในเชิงจิตวิญญาณ ตึกบางแห่งถูกออกแบบมาเพื่อหลอกลวงสายตาทำให้เรารู้สึกสับสน วิงเวียน หรือแม้กระทั่งหลงทาง นี่คือการใช้สถาปัตยกรรมเพื่อเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ บางครั้งการที่เราได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย หรือถูกท้าทายด้วยสิ่งที่แปลกใหม่ มันก็เหมือนเป็นการปลุกจิตวิญญาณที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นทำให้เราได้คิด และได้รู้สึกกับสิ่งรอบตัวมากขึ้น เรื่องราวของอาคารบิดเบี้ยว ไม่ใช่เรื่องของความผิดพลาด แต่เป็นเรื่องของการไถ่ถอน การไถ่ถอนจากความเชื่อเดิมๆ การไถ่ถอนจากความสมมาตรที่น่าเบื่อ และการไถ่ถอนจากความกลัวที่จะแตกต่าง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ตึกเหล่านี้ แม้จะดูบิดเบี้ยว ไม่สมดุล แต่สุดท้ายมันก็ยังยืนหยัดอย่างมั่นคง มอบความสงบ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนที่มองมัน มันสอนให้เรารู้ว่าความแตกต่างไม่ได้แปลว่าผิด แต่เป็นความงามในรูปแบบหนึ่ง และความงามนั้นสามารถนำมาซึ่งความสงบสุขในจิตใจได้ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวตึกบิดเบี้ยวที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสถาปัตยกรรม แต่เป็นเรื่องของแนวคิดจิตวิญญาณ และการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับตึกเหล่านี้บ้าง ชอบหรือไม่ชอบ หรือเคยเห็นตึกที่แปลกกว่านี้อีกไหม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราวสไตล์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Liger Storytelling เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวแปลก ๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังอีกในครั้งหน้า แล้วพบกันใหม่ครับ